สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวกกางเกงกระเป๋าข้างขายาวผู้ชายนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะ ขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ กระเป๋าจะเยอะๆหน่อย
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเยอะๆคือเขาทำมาเฉพาะคนที่แบบว่าซ่อนตังค์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ โอ้
คุณสมบัติของเขาคือกระเป๋าค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าอันที่อันแรก ช่องที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่า ช่องที่สอง มีอีกบล็อกมีอีกบล็อกข้างหลัง อ่า ช่องที่สามคือในหนึ่งตัวค่ะน้ำค่ะ พี่ว่าตีไปประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ประมาณการนะคะ ประมาณบางตัวก็สี่ช่อง
อ่ะ
บางตัวก็สามช่องค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่คุณสมบัติของแต่ละตัวไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเยอะแน่นอนค่ะสำหรับหัวนี้ตัวนี้เป็นของแรงเรอ
โอ้โห
แรงเรอนะลูกค้าจ๋า
แบรนด์ก็มานะคะ
แรงเรออ่าตัวแรกของพี่น้ำจ๋าเป็นแรงเลอเรื่องทรงเรื่องไซส์เรื่องสไตล์ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเป็นกระเป๋าจะเยอะไปไม่ได้ไหมเธออ่ะเป็นกระเป๋าจะเยอะๆหน่อยนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าราคาเราก็คุ้มนะคะ ราคา หกพัน บาทนะลูกค้าจ๋าส่วนมากนะที่เราเจอค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นรวมผ้าก็จริง แต่ส่วนมากจะเน้นเป็นเนื้อผ้าของเนื้อผ้าเวฟปอยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าเวฟปอยผู้ใหญ่ใส่ได้วัยรุ่นใส่ดีวัยทำงานวัยกลางคนได้หมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะชอบกระสอบนี้เอฟได้เป็นหมวดกางเกงกระเป๋าข้างขายาวค่ะยาวแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะทรงไซส์สไตล์แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋ายาวแต่ละคนไม่เหมือนกันเรื่องโทนสีก็มีค่ะนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีค่ะนะคะ รูปแบบสไตล์แบรนด์นะลูกค้าจ๋าก็มีมาในนี้เลยนะคะ ที่เราเจอนะลูกค้าค่ะก็จะเป็นดิกกี้แรงเลอร์นะคะโคลัมเบียค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่การันตีค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นนะคะสำหรับเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีค่ะมีตั้งแต่สีดำน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีเขียวขี้มาขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในนี้หมดเลย
ไม่รวมไม่รวม
ไม่รวมไม่โอ๊ยน้ำไม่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 น่าจะไม่ได้อะไม่น่าจะไม่ได้
อ่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าดิกกี้ค่ะ มีมาค่ะ ตัวนี้เป็นเกรด B ค่ะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอ แต่ว่าคุ้มมากพี่แอลคุ้มมากลูกค้าจ๋าต้นทุน เจ็ดสิบห้า บาทนะ ใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าพับมาเรียบร้อยมากอ่า พับมาเรียบร้อยมากค่ะลูกค้าจ๋าพับมาเรียบร้อยมากพับมาเป็นชั้นๆตับๆกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงกระเป๋าข้างขายาวผู้ชายนะลูกค้าจ๋าผู้หญิงอยากใส่ใส่ได้ เรื่องทรงขามีแต่กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ ขามงขาม้าทรงมีมาหมดนะลูกค้าจ๋าทรงขาก็จะเป็นทรงลุงทรงป้าก็มานะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะมีมาหมดนะคะเอาโอนาวีค่ะ
ขาจ้ำขายุ้มมีมาหมดนะ มีเชือกให้ดึงบางตัวมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์แต่ว่าแบรนด์เราจะเยอะๆหน่อย
ใช่ค่ะ
แบรนด์จะเยอะๆนิดนึงสำหรับหมวดนี้นะคะ
ลูกค้าถามมาครับ ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าราคา หกพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักสี่สิบห้า
โคลัมเบียค่ะ
กิโล ราคา หกพัน บาทน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเน้นเป็นกระเป๋าข้างนะคะลูกค้าจากกระเป๋าข้างทุกตัวค่ะอู้ Wrangler ค่ะ
โอ้แรงเรอเยอะมาก
ลูกค้าจะ Wrangler นะคะ มีเปอร์เซ็นต์เสียหายอย่างที่แจ้งเลยค่ะ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจะขาดบ้างเปื้อนบ้างดำบ้างมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เท่าที่เรารู้จะคุ้มๆหน่อย
คุ้มมาก
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
ดีกี้ค่ะ
เหลือไม่กี่กระสอบแล้วค่ะ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจค่ะลูกค้าจ๋า เอฟ ได้เลยนะ หรือว่าจะซื้อเพิ่มก็ได้นะลูกค้าจ๋าสินค้าเรามีพร้อมจะส่งเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสินค้ามีไม่เยอะนะคะอย่างที่แจ้งเลยค่ะลูกค้าจากใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยซื้อเยอะลดเยอะค่ะซื้อครบ สองหมื่น มีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อเซ็ตราคาส่งอันนี้ต้องเช็คสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะสินค้าราคาส่งเราลดทุกลูกเลยนะคะลูกค้าจ๋าสิบกระสอบเราลดทุกลูกเลยนะคะ
ใช่แต่แต่ว่า Wrangler เยอะมาก
เยอะ
พี่เจอ Wrangler เยอะมาก
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่า Wrangler ลูกค้าจ๋าแต่ต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ เจ็ดสิบห้า บาท
โอ้โห
ขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขายสองร้อยเก้าสิบเก้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สามารถนำไปขายได้ แต่ว่ากระสอบนี้ Wrangler จะเยอะๆหน่อยนะ
โอ้ Timberland ค่ะพี่แอลจ๋าป๊า
โอ้ แบรนด์
ดแบรนด์
เออแบรนด์
หลากหลายมาก
แบรนด์แบบว่าแบรนด์แต่ละตัวคือลดมาเลย
ใช่ค่ะ
บ้านเรารู้จักกันมาเลย เรื่องทรงเรื่องไซส์ก็บ้านเราค่ะ ถามหาเล็กๆมีมา ถามหาใหญ่ๆก็มาค่ะลูกค้าจ๋า มีตั้งแต่เล็กมีตั้งแต่ใหญ่อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะไซส์ดีค่ะลูกค้าจ๋าสภาพดีสีได้ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำใครที่ขายงานประมาณนี้แล้ว ซี เอฟ ไปได้เลยเป็นกระสอบใหม่ก็ได้หรือว่าอ่าและเป็นกระสอบนี้เลยกันอุ้ยนี่
เห็นบอตะกอบ
Wrangler นะ
อันนี้รีวาย
อันนี้ Wrangler นะ
อันนี้รีวาย
อันนี้ Wrangler
อันนี้รีวาย
<laughs> มาด้วยกันไหม
อันนี้รีวายอะค่ะเนี่ย
แล้วลูกค้าถามมาว่ากระสอบรีวิวค่าส่งเท่าไหร่คะ
อ่าอ่าค่าส่งเราขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า แปดสิบถึงสามร้อย บาทนะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ค่ะขนส่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถทักสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินหรือพนักงานขายโดยตรงได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าค่าขนส่งอ่าคิดตามน้ำหนักคิดตามขนาดแล้วก็อยู่ที่ขนส่งด้วยแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ
ขึ้นอยู่กับขนส่งด้วย ใช่ค่ะเราใช้ของขนส่งเอกชนค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการ แปดสิบถึงสามร้อย บาท ถ้าเป็นค่าขนส่งก็สามารถจ่ายปลายทางได้นะคะ แต่ว่าค่าสินค้าต้องโอนมาก่อนนะคะป๊าด
ค่ะ
แรงเลอหลายเฮง
Wrangler อีกแล้วหรือ
รีวายหลายเฮง Wrangler ก็เยอะรีวายก็เยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
Wrangler โอ้กระดุม
หนูก็มีแววเหมือนจะอู้ Wrangler จริงเลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าเสียดายนิดนึงตรงนี้เขาถูกตัดนะคะลูกค้าจ๋า
พี่เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยแต่ว่าเจอกระดุมของเขาเจอเป็น
แต่ว่าเป็น Wrangler กระดุม
Wrangler
โอ้โห
อ่ะ Wrangler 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 ลูกค้าจ๋า Wrangler Levi's นะลูกค้าจ๋า Dickies Timberland แล้วก็อะไรอีกคะ
อ่ะโอนาวี
โอนาวี
<laughs> เจอพอดี
แล้วก็อะไรอีกคะอุยเยอะ
อุ้ยเยอะเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจว่าเป็นแบรนด์ล้วนลูกค้าจากกระสอบนี้ไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจากกระสอบนี้อาจจะเยอะกระสอบหน้าอาจจะน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะน้ำค่ะ
อะไรคะ
สีได้
อ่ะ
สไตล์ดี แล้วเป็นขายุ้ม
อุ้ยสวย
แล้วเป็นขาจำแล้วเป็นขายุ้มแล้วเป็นขาจำมาด้วยค่ะลูกค้าจ๋าราคา หกพัน บาท
ค่ะ
น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการบวกลบคูณหารค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้น
ใช่ค่ะ
ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะโอ้ยโคลัมเบียจะไปอยู่แล้วยังเจอแบรนด์ของโคลัมเบียจะน้ำจ้ะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้าดแบรนด์หลายหลายแบรนด์หลายแห้งค่ะแบรนด์หลายอุ้ย Wrangler
โอ้โหไม่พัก
ป้า ด Wrangler จ้ะแบรนด์จะเยอะๆหน่อยนิดนึงค่ะลูกค้าจ้ะไม่พักเลยสำหรับเรื่องแบรนด์จะเอาน้ำขอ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 คนละหนึ่งตัว
ค่ะ
ขอคนละหนึ่งตัว
หนูว่าตัวนี้ก็ Wrangler นะ
ใช่ไหมคะ
จากประสบการณ์ทำงานมาอุ้ยรีวาย
โอ้ พอพอสักทีเถอะพอเถอะพอเถอะ
รีวายค่ะเรือจ๋าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้ายรีวายจะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋านี่ค่ะ
สรุปไม่ใช่ Wrangler เป็นรีวาย
รีวาย รีวาย
จากประสบการณ์
จากประสบการณ์
ตอนแรกบอกว่า Wrangler
หยอกเฉยๆรีวายอะ
เอาไปเอามาเป็นรีวายจากประสบการณ์เป็นรีวายโอ้ยอ่ะอันนี้เราประมาณการลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นอีกรอบแต่ว่าบอกได้คำเดียวนะพ่อค้าแม่ค้าจะโอ้ยท่านไหนที่ชอบแบบว่า
เลิศอะ Wrangler ค่ะ จากประสบการณ์
เป็นแบรนด์อ่า Wrangler สำหรับสอบนี้นะเยอะๆนะลูกค้าจ๋าสามารถ เอฟ ได้นะคะแต่ละกระสอบไม่ได้การันตีนะ Wrangler กี่ตัวรีวายกี่ตัวแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวลูกค้าจ๋ากระสอบนี้หรือเป็นกระสอบไหนของให้เป็นรหัสนี้เราเน้นย้ำที่แบบว่าเป็นกระเป๋าข้าง
ใช่ค่ะ Wrangler ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะ
ป๊าด
อันนี้เราประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงกระเป๋าข้างผู้ชายนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบห้า บาทคุณภาพเกรด B ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทางไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ